เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN นะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Spirit and the Mouse นะฮะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละมั้ง นะฮะ เกม วิญญาณและหนูนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นกันนะฮะ แล้วก็จะลองแปลให้ฟังว่า มันเป็นอะไรยังไงกันแน่นะฮะ ส่วนการแปลผมจะเป็นการพากย์เสียง ซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คืออาจจะไม่ใช่แปลสดนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษานะฮะ ก็คงต้องไปแปล กันอีกใน ตอนพากย์เสียงทับอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันนะฮะ หลักๆแล้วเกมนี้มัน เป็นเกมแนวผจญภัย เราเป็นหนูตัวหนึ่งนะฮะ แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ Start เกม แล้วก็เลือก New File แล้วกันนะ ไปเลย ตอนนี้อุณหภูมิการ์ดจอแม่งขึ้นไปที่ 71 องศานะฮะ ส่วน CPU ของผมนี่ประมาณ 50 50 40 ประมาณ 40-50 องศา frame rate ตอนนี้เหลือ 51 เดี๋ยวลองอ่านอันนี้เนี่ย ชาวบ้านทุกคนต่างหลบภัยอยู่ในบ้านอันอบอุ่น ของตนเพื่อหลบจากพายุ ร้ายที่ก่อตัวอยู่เหนือศีรษะ โอเค ไม่ใช่ทุกคน จะโชคดี ได้สัมผัสความอบอุ่นและแห้งในคืนนี้ เอาละแมวมาละ หนูแมวกำลังไล่หนูอยู่ตอนนี้ วิ่งหลบวิ่งหลบอึ๊บอึ๊บอึ๊บกระโดดข้าม เอาล่วง หนูตัวนี้เป็นสีขาวนะคุณผู้ชมจำไว้ คืนนี้เป็นคืนที่ยาวนานสำหรับหนูน้อยตัวนี้ หนูตัวหนึ่งซึ่ง อยู่ตัวเดียวในหมู่บ้านโดยไม่รู้ว่ามีเธออยู่ พบว่าตัวเองกำลังค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิต โอเค แต่เธอไม่รู้ว่าชีวิตกำลังจะเกิด
อันนี้อะไร
จุดเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน โอเค บังคับได้แล้วนะฮะ หนูขาวนะฮะ โอเค เดี๋ยว ผมขออนุญาตปิดไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ มันโชว์แล้วมันรู้สึกน่ารำคาญนะฮะ กด Ctrl Alternate M ปิดไอ้นี่ไปนะฮะ เอากด M แม่งเปิดแผนที่พอดี โอเค มันโชว์เฟรม โอเค Move Mouse เนี่ย to look around ภารกิจของเราคือมาตรงนี้ ไฟบ้าๆนั่น เกิดอะไรขึ้น ไฟดับตลอดเลย วันนี้ฉันไม่ต้องการมันจริงๆ หนูเห็นมนุษย์ไม่มีความสุขจึงอยากช่วยเหลือ แต่นางเป็นเพียงหนูธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง จะทำอะไรได้ล่ะ คือเราต้องไปช่วยเหลือคนเหรอใช่ปะทำไมอะคีย์บอร์ดกูเป็นอะไรนะ เวลากด W มัน อ๋อ ถ้าพื้นขั้นมันไม่สูงมากก็วิ่งใส่ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าพื้นมันสูงประมาณเนี้ย ก็คือต้องกด spacebar เพื่อปีนแบบนี้นะฮะ โอเค อันนี้อะไร อะไรในโลก เปิดตู้เย็นปุ๊บ กิ่งดับปั๊บ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พายุฝนฟ้าคะนองเมื่อกี้คงทำให้ไฟฟ้าดับแน่ๆ ทำให้ที่นี่ดูหลอนๆนะ หนูคิดว่าหากมนุษย์ได้รับความช่วยเหลือสักเล็กน้อย จากใครสักคนที่คอยช่วยแก้ปัญหาต่างๆ พวกมันคงจะมีความสุขมากกว่านี้ อันนี้กด spacebar เพื่อปีนเนี่ย มันสูงขึ้น เพื่อมันสูงขึ้นก็คือต้องกด spacebar เพื่อปีนนะฮะ โอเค ไม่รู้มันให้ปีนไปทำไมนะฮะ แต่เราอาจจะต้อง โอเค ต้องไต่ขึ้นไปข้างบนนะฮะ เวลาเราเจอ เอ๊ะ ฝนตกอีกแล้วเหรอ ฉันเพิ่งตากผ้าอยู่ ฉันควรม้วนผ้าก่อนที่จะเปียก ฮึม หน้าต่างบานเก่ายังติดอยู่เหมือนเดิม เปิดออกสิ อะไรวะ ลมพัด ไม่นะ ผ้าพันคอโปรดของฉัน แม่งผ้าปลิวมาติดข้างบนนี้นะฮะ หนูเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เลยคิดว่า เธอสามารถปีนขึ้นไปบนเสาใหญ่และนำชิ้นผ้ากลับมาได้ นี่คือโอกาสของเธอ คืนนี้เธอสามารถสร้างความแตกต่างให้กับใครบางคนได้ในที่สุด คืนนี้เธอจะนำความสุขเล็กๆน้อยๆมาสู่แซงเอแคลร์ เซาท์สแควร์ ศาลากลางเมืองแซงเอแคลร์ อะไรวะนะ อันนี้คืออะไร หลอดไฟสีฟ้า แล้วเราอยู่ตรงนี้นะฮะ หนูโดดลงมา โอ้โห หนูเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนจิ้งจกหรือเปล่า โดดลงมาดังตึ๊บก็ไม่ตายนะฮะ คือ อันนั้นอะไรนะ The Lightning Rod น่าจะเป็นไอ้นั่นอะเสาไอ้นั่นอะอะไรนะ สายล่อฟ้าใช่ไหม โอเค วันนี้เรามาเล่นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อ เครื่องมันจะได้ไม่บันทึกคลิปนานนะ ผมจะค่อยๆทยอยตัด part สั้นๆลงแล้วกันนะฮะ จะได้ลงคลิปได้ ไวขึ้นนะฮะ ก็เรามาเนื้อเรื่องเกินแบบ prologue กันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะ เดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันต่อนะฮะ ว่าจะยังไงต่อนะฮะ โอเค จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน วิญญาณและหนูนะฮะ โอเค เดี๋ยว จบ part ไปก่อน เดี๋ยวถ่าย รูปไปตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มันมี photo mode ใช่ไหมกดตัวอะไรนะลืม กดตัวอะไรนะลืม photo mode กดอะไรไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอารูปที่ผมถ่ายไว้เอามาลงแล้วกันนะฮะ มันน่าจะยังไม่เปิดนะ โอเค photo mode ยังไม่เปิดให้เล่นนะฮะ ไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ